สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องอวตารวิถีแห่งสายน้ำกันนะครับ กว่าทศวรรษหลังจากเหตุการณ์ในภาพยนตร์ภาคแรก Jake Sully ใช้ชีวิตในฐานะหัวหน้าของ Omaticaya และเลี้ยงดูครอบครัวกับ Neytiri ซึ่งรวมถึงลูกชายของเขา Neteyam และ Lo'ak กับลูกสาว Tuk และลูกสาวบุญธรรมอีกคนหนึ่ง Kiri เกิดจากเกรซออกัสติน อวตาร Na'vi ที่เฉื่อยชา และเด็กชายมนุษย์ชื่อ Spider ลูกชายของพันเอกไมล์ควาลิสที่เกิดบนดาว Pandora และไม่สามารถถูกส่งกลับโลกได้ด้วยความเย็นเนื่องจากอายุยังน้อย แต่ไม่นานนักมนุษย์ก็บุกมายังดาว Pandora อีกครั้ง เพื่อเตรียมมันให้กลายเป็นโลกใหม่ในขณะที่โลกเก่ากำลังจะตาย พวกเขาสร้างฐานปฏิบัติการหลักแห่งใหม่ชื่อ Bridgehead City ในบรรดาผู้มาใหม่ได้แก่ Recombinant อวตารของ Na'vi ที่มีความทรงจำของนาวิกโยธิน อาร์ ดี เอ ผู้ล่วงลับ โดยมี Recombinant ของควาริสเป็นผู้นำ ซัลลี่เป็นผู้นำในการรบแบบกองโจรเพื่อต่อต้านสายส่งเสบียงของ อาร์ ดี เอ ควาริสและพวกปฏิบัติภารกิจต่อต้านการก่อความไม่สงบกับซัลลี่โดยจับลูกๆของเขาไป ซัลลี่และ Neytiri มาถึงเพื่อช่วยเด็กๆ แต่ Spider ถูกควาริสจับตัวไป ซึ่งควาริสจำได้ว่า Spider นั้นเป็นลูกชายของตน ควาริสตัดสินใจที่จะใช้เวลาร่วมกับ Spider เพื่อดึง Spider มาอยู่ข้างเขา และในทางกลับกัน Spider ก็สอนควาริสเกี่ยวกับวัฒนธรรมและภาษาของ Na'vi เมื่อตระหนักถึงอันตราย เพราะ Spider รู้ว่าซัลลี่อยู่ที่ไหน ซัลลี่และครอบครัวจึงเนรเทศตัวเองออกจาก Omaticaya และล่าถอยไปยังกลุ่มชาวแนวปะการัง เมดคายินา พี่ชายฝั่งตะวันออกของ Pandora ซึ่งที่นี่ได้ให้ที่พักพิงแก่ครอบครัวซัลลี่ แม้ว่าบางเผ่าจะถือว่าพวกเขามีเลือดปีศาจสำหรับมรดกทางพันธุกรรมของมนุษย์ ครอบครัวได้เรียนรู้วิถีชีวิตของผู้คนในแนวปะการัง คีรีพัฒนาสายสัมพันธ์ทางจิตวิญญาณกับทะเล และสิ่งมีชีวิตในท้องทะเล และ Lo'ak ได้ผูกมิตรกับชิริยา ลูกสาวของหัวหน้ากลุ่มโทโนวารี และโรนันภรรยาของเขา Lo'ak ทะเลาะกับอูนังพี่ชายของชิริยา เมื่อเขากลับมาเพื่อขอโทษที่ซัลลี่ยืนกราน อูนังและเพื่อนๆจึงล่อลวง Lo'ak ให้ไปเที่ยวในดินแดนของนักล่าแห่งท้องทะเลที่อันตรายและทิ้ง Lo'ak เอาไว้ Lo'ak ได้รับการช่วยเหลือและเป็นเพื่อนกับพยาคารซึ่งเป็นทุนคัน ซึ่งเป็นสัตว์จำพวกวาฬที่ฉลาดและรักสงบ ซึ่งชาวเมดคายิน่าถือว่าเป็นครอบครัวทางจิตวิญญาณ เมื่อกลับมา Lo'ak โทษตัวเองจึงได้มิตรภาพจากอูนัง แต่มีคนบอกว่าพยาคารเป็นวานนอกคอกในเผ่าพันธุ์ของเขา ในการเดินทางไปยังต้นไม้แห่งวิญญาณของเมดคายิน่า คีรีเชื่อมโยงกับมันเพื่อพบกับแม่ของเธอ แต่ต้องทนทุกข์ทรมานจากอาการชักกระตุกอย่างรุนแรง เธอได้รับการรักษาจากโรนัน แต่เมื่อซัลลี่โทรหาโนม สเปลแมน และเมกพาเทลเพื่อขอความช่วยเหลือ ควาริสก็สามารถติดตามพวกเขาไปยังหมู่เกาะที่ผู้คนอาศัยอยู่ในแนวปะการังได้ นำสไปเดอร์มาด้วย เขาควบคุมเรือล่าวาฬซึ่งกำลังตามล่าทูนคุณเพื่อเก็บเกี่ยวเอนไซม์ในสมองของพวกมันสำหรับสร้างยาต้านความชรา ควาริสเริ่มตั้งคำถามอย่างโหดเหี้ยมกับชนเผ่าพื้นเมืองเกี่ยวกับที่อยู่ของซัลลี่ แต่พวกชนเผ่าก็ไม่ยอมบอกอะไร ควาริสจึงสั่งให้ลูกเรือล่าวาฬฆ่าพวกทุนคุณอย่างไร้เหตุผลเพื่อดึงซัลลี่ออกมา Lo'ak เชื่อมโยงจิตใจกับพยาคารและรู้ว่าทุนคุณถูกขับออกเพราะเขาฝ่าฝืนวิถีของเผ่าพันธุ์ที่ไปโจมตีคนล่าวาฬที่ฆ่าแม่ของเขา เมื่อเม็ดคายิน่ารู้เรื่องการสังหารหมู่ ทุนคุณก็พร้อมที่จะรบตอบ Lo'ak ออกไปเตือนพยาคารตามด้วยชิริยาและอูนังรวมถึงพี่น้องของ Lo'ak ด้วย เด็กๆพบว่าพยาคารถูกไล่ล่าโดยนักล่าวาฬส่วน Lo'ak คิริยาและตุ๊กถูกควาริสจับตัวไป เมื่อลูกๆตกอยู่ในอันตราย ซัลลี่ Neytiri และชาวเม็ดคายิน่าจึงออกเดินทางเพื่อเผชิญหน้ากับมนุษย์ ควาริสบังคับให้ซัลลี่ยอมจำนน แต่เมื่อเห็นว่าพี่น้องจิตวิญญาณถูกคุกคาม พยาคารจึงเข้าโจมตีเรือล่าวาฬก่อให้เกิดการต่อสู้ที่ฆ่าชีวิตลูกเรือส่วนใหญ่ และสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อเรือทำให้มันจมลง Neteyam ช่วยชีวิต Lo'ak ชิริยาและสไปเดอร์แต่ถูกยิงสาหัสและเสียชีวิตลง ซัลลี่เผชิญหน้ากับควาริสที่ใช้คีรีเป็นตัวประกัน เมื่อ Neytiri ทำแบบเดียวกันกับสไปเดอร์บ้าง ในตอนแรกควาริสปฏิเสธความสัมพันธ์ของเขากับสไปเดอร์ แต่ก็ต้องยอมแพ้เมื่อ Neytiri เฉือนสไปเดอร์ที่หน้าอก ซัลลี่ ควาริส Neytiri และตุ๊กติดอยู่ในเรือที่กำลังจะจม ซัลลี่บีบคอควาริสจนหมดสติและได้รับการช่วยเหลือจาก Lo'ak และพยาคาร ส่วนคีรีเรียกสัตว์ทะเลมาช่วย เธอช่วยชีวิต Neytiri และตุ๊ก สไปเดอร์พบและช่วยเหลือควาริสแต่ละทิ้งความโหดร้ายของเขาและกลับไปอยู่กับครอบครัวของซัลลี่อีกครั้ง หลังจากงานศพของ Neteyam ซัลลี่ได้แจ้งให้ทูโนวาริและโรนันทราบถึงการตัดสินใจของเขาที่จะออกจากเม็ดคายิน่า อย่างไรก็ตามโทโนวาริถือว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มด้วยความเคารพและยินดีต้อนรับครอบครัวของเขาให้อยู่ต่อ ซัลลี่และครอบครัวยอมรับและสร้างชีวิตใหม่ในทะเล โดยซัลลี่สาบานว่าจะต่อสู้กับมนุษย์ผู้รุกรานต่อไป